สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ นั่นก็คือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มื้อนี้เฮาก็เตรียมตัวมาใส่บาตรค่ะ มีของหวานของคาวแล้วก็ข้าวเหนียว อาหารคาวก็จะเป็นหมี่กะทิค่ะ ของหวานก็จะเป็นขนมดอกบัวข้าวปาดและก็ขนมนางเล็ดค่ะ ปกติแล้วถ้าวันพระเนาะค่ะ จะนิมนต์พระสงฆ์มาศาลากลางบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้ทำบุญตักบาตรร่วมกัน หลังจากชาวบ้านใส่บาตรเสร็จแล้ว พระสงฆ์ก็จะแยกย้ายไปตามวัดที่ประจำอยู่ค่ะ ก็จะมีสองวัดค่ะ คือวัดป่ากับวัดบ้าน ในระหว่างที่รอใส่บาตรเนาะค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาชมบริเวณบ้าน ปู่เพิ่นเอาไก่พันไข่มาเลี้ยงไว้ในบ้านนำค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยงไว้อยู่นา จะมีไก่อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ตัวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ออกไข่ประมาณวันละยี่สิบฟอง ปู่เพิ่นก็จะแบ่งไว้ขายกับไว้กินนำค่ะ หันมาเบิ่งของคาวของหวานที่เฮาจะเตรียมใส่บาตรก็จัดแต่งแบ่งบายให้พร้อมค่ะ ใส่ขันเงินแล้วก็ใส่ถาด ส่วนคุณหวานเจี๊ยบเพิ่นขอใส่แต่ข้าวก็พอค่ะ ย่าบอกว่ามื้อนี้เป็นวันอุทิศส่วนกุศลให้แก่สามีและก็ลูกชายของป้าเขียด ป้าเขียดเพิ่นก็เลยนิมนต์พระไปฉันอาหารอยู่บ้านค่ะ พี่น้องสังเกตบ่ว่ามื้อนี้คุณหวานเจี๊ยบเพิ่นหล่อหล่อเนาะค่ะ เพิ่นก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมมางานนี้โดยเฉพาะค่ะพี่น้อง พอมาถึงภายในงานพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ประกาศ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาขี้นาคเตรียมตัวใส่บาตรค่ะ หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาฟังเทศน์รับศีลรับพรจากพระภิกษุ จะบอกว่างานมื้อนี้พี่น้องป้องปายเฮาได้มาร่วมทำบุญกันหนาตาเลยค่ะ บ่งบอกถึงความรักความสามัคคี การซอยเหลือเกื้อกูลกันดูแลซึ่งกันและกัน เห็นภาพแล้วก็รู้สึกมีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งคุณหวานเจี๊ยบเพิ่นก็ดูมีความสุขกระตือรือร้นเด้ค่ะ ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยกพระเขาถวายพระ มาถึงขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่เฮาเฮ็ดกันมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะค่ะ พระนี่ก็จะมีทั้งหมดหกรูปค่ะ วัดป่าสี่รูป แล้วก็วัดบ้านสองรูป พูดถึงคุณหวานเจี๊ยบจักหน่อยเนาะค่ะ พอมาถึงในงานพ่อตู้แม่ตาก็มีแต่ย่องเพิ่นค่ะ ว่าเพิ่นหล่อขึ้น ดูดีไปเฮ็ดหยังมาน้อว่าซั่นเพิ่นถาม ฉันก็เลยตอบว่าเพิ่นก็เป็นพ่อบ้านนี่ล่ะค่ะเฮ็ดงานบ้านกับข้าวกับน้ำให้กินค่ะพ่อตู้แม่ตาเพิ่นก็เลยอวยพรขอให้เป็นคนฮู้ผู้ดีจั่งซี้ไปตลอดเด้อ คุณหวานเจี๊ยบนี่ค่ะ ยิ้มบ่หุบปากเลยค่ะ จนว่างานเสร็จค่ะถูกใจเพิ่นหลาย มาถึงพิธีหดน้ำมนต์เนาะค่ะพอสัมผัสได้ถึงน้ำมนต์นี่รู้สึกเย็นมีแฮงค่ะค่ะพี่น้อง เย็นทั้งกายเย็นทั้งใจ สงสัยสิบ่ค่อยได้ถูกน้ำมนต์มาโดนแล้วค่ะ หลังจากพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องก็จะมารับประทานอาหารร่วมกันค่ะ อาหารมื้อนี้ก็มีแต่แนวแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง อย่างเช่น ขนมจีนน้ำยา นึ่งปลานิลใส่ผัก และก็ทอดปลา โดยเฉพาะขนมจีนนี่ค่ะโอ้ยแซ่บคักค่ะ ของหวานนี่เป็นลอดช่องค่ะ ใส่นมแมวโอ้ยหอมคักค่ะ มาร่วมทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮามีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ